ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 19 ตุลาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้อะไรยังไงเมื่องานนี้บอกได้เลยนะฮะด่วนเลยนะเวียดนามเล่นใหญ่ซะแล้วโอนสัญชาติเยาวชนบาร์เซโลนาพร้อมกับดวลทีมชาติไทยป้องกันแชมป์อาเซียนในครั้งนี้ให้จงได้เมื่องานนี้หลังจากที่ก่อนหน้านั้นทีมชาติเวียดนามได้สร้างความฮือฮาจากการโอนสัญชาติเหงียนชวนซอนกองหน้าบราซิลเข้าสู่ทีมชาติของตนกระทั่งมีส่วนสำคัญในการพาทีมชาติเวียดนามนั้นคว้าแชมป์อาเซียนคัพรายการถ้วยใหญ่สุดของอาเซียนเหนือทีมชาติไทยมาได้แล้วในครั้งนี้ล่าสุดทีมชาติเวียดนามได้สร้างความฮือฮากันอีกครั้งด้วยการโอนสัญชาติเฮนเดริโออดีตแข้งเยาวชนบาร์เซโลนาชาวบราซิลมาเป็นพลเมืองเวียดนามอย่างเป็นทางการโดยจะใช้ชื่อใหม่บอกว่าโดฮวังเฮนโดยแข้งวัย 31 ปีรายนี้จะสามารถลงช่วยทีมชาติเวียดนามได้ทันในช่วงเดือนมกราคมปีหน้าซึ่งก็ครบกำหนด 5 ปีเต็มที่เจ้าตัวนั้นจะค้าแข้งอยู่ในเวียดนามในครั้งนี้ นับตั้งแต่ที่ย้ายมาร่วมทีมบินดิงนะฮะในปี 2021 จากนั้นก็เล่นให้กับนำดินก่อนจะย้ายมาอยู่ฮานอย FC ในปัจจุบันโดยก่อนหน้านี้เฮนเดริโอเคยผ่านการฝึกฝนในอะคาเดมี่ของชื่อดังยุโรปมาแล้วไม่ว่าจะเป็นทั้งบาร์เซโลนาและก็เรอัลเบติสก่อนตัดสินใจย้ายมาค้าแข้งในเอเชียซึ่งฟอร์มอันโดดเด่นของเขาทำให้สมาคมฟุตบอลเวียดนามเร่งเดินเครื่องโอนสัญชาติโดยไวเพื่อจะเพิ่มศักยภาพทีมในศึกชิงแชมป์อาเซียนในครั้งนี้ให้จงได้หากว่าไม่มีอะไรผิดพลาดจริงโดฮาวังเคนเนี่ยจะมีชื่อติดทีมชาติเวียดนามชุดป้องกันแชมป์และก็อาจจะได้ดวลกับทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์อาเซียนที่จะถึงนี้ก็เป็นได้ซึ่งแฟนๆเวียดนามต่างก็มองว่าการได้โดฮาวังเฮนมาเสริมทัพจะช่วยให้ทีมชาติเวียดนามแข็งแกร่งกว่าทีมชาติไทยและจะสามารถช่วยป้องกันแชมป์ในครั้งนี้ได้อย่างแน่นอนนะก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรจะเป็นเช่นนั้นจริงหรือไม่หรือว่าจะแย่กว่าเดิมไหมงานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่อชินแทยังตอบกลับสุดเจ็บปวดหลังจากที่อินโดลือหนักว่าจะดึงเขากลับมา comeback คุมทีมชาติอีกครั้งเมื่อกันนี้หลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลอินโดนีเซียนะฮะหรือว่า PSSI ประกาศแยกทางกับพนักของพาทริกไคเวิร์ชอดีตกองหน้าระดับตำนานทีมชาติเนเธอร์แลนด์เนื่องจากว่าผลงานของทัพการูด้าทีมชาติอินโดนีเซียไม่เป็นไปตามเป้าหมายหลังจากที่ตกรอบการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่ 4 พลาดโอกาสในการไปลุยฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์กระแสข่าวลือก็เริ่มหนาหูบอกว่า PSSI ตอบรับกระแสแฟนบอลอินโด เตรียมที่จะดึงชินแตยังกุนซือชาวเกาหลีใต้กลับมาคุมทีมกันอีกครั้งหลังเคยพาทีมพัฒนาอย่างก้าวกระโดดตลอดในช่วงที่ผ่านมาแต่ล่าสุดชินแตยังได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อเกาหลีใต้ยืนยันชัดเจนแล้วว่าข่าวลือดังกล่าวนั้นไม่เป็นความจริงโดยเรื่องของการกลับไปคุมทีมชาติอินโดนีเซียนั้นไม่เป็นความจริงนะหลายคนเองก็มองข้ามสิ่งที่ผมทำไว้ก่อนหน้านี้ไปแล้วแต่ว่าตอนนี้ผมยังคงไม่มีแผนที่จะกลับไปชินแตยังได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ถือเป็นการปิดฉากกระแสข่าว comeback ของอดีตกุนซือรายนี้อย่างเป็นทางการแล้วโดยขณะที่ทางด้านของฝั่ง PSSI ยังคงต้องเร่งหากุนซือคนใหม่เข้ามาสารงานต่อภารกิจทีมสู่ความสำเร็จในอนาคตอันใกล้นี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงกุนซือทีมชาติไทยทำงานต่อเดินทางชมเกมราชบุรีกับลำพูนศึกทีหนึ่งนัดล่าสุดในครั้งนี้โดยกันนี้บาสตาอิชิอิกุนซือทีมชาติไทยพร้อมทีมงานเดินทางไปชมเกมการแข่งขันศึกฟุตบอล BYD C Lion 6 League 1 2025 คู่ระหว่างราชบุรี FC พบกับลำพูนวอริเออร์ณสนามราชบุรีสเตเดียมเมื่อวันที่ผ่านมาโดยเกมดังกล่าวทีมเจ้าถิ่นราชมังกรเปิดตารางถล่มทีมเยือนราชันโคขาวขาดลอยไปถึง 5-0 ซึ่งทางกุนซือชาวญี่ปุ่นเข้ามาดูฟอร์มผู้เล่นทั้งสองทีมก่อนจะนำทัพช้างศึกลงแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ สำหรับทางด้านของบาสตาอิชิอิเตรียมที่จะนำทีมชาติไทยอุ่นเครื่องดวลกับทีมชาติสิงคโปร์ในวันที่ 13 พฤศจิกายน จากนั้นจะออกไปเยือนทีมชาติศรีลังกาคัดเอเชียนคัพ 2027 กรุ๊ป B นัดที่ 5 วันที่ 18 พฤศจิกายนในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่อติมอร์โบยไทยลืมใส่ชื่อลุยฟุตบอลด้านบิ๊กแนทนะชี้เขาพลาดเองนะเมื่องานนี้ เจ้าหน้าที่ของโอลิมปิกติมอร์เลสเต้ออกมาโวยวายว่าประเทศไทยต้องรับผิดชอบนะหลังจากที่พบว่าทีมฟุตบอลชายของติมอร์เลสเต้ไม่มีรายชื่อเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 โดยอย่างไรก็ตามบิ๊กแนทเองก็รองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยและก็ CEO ของสหพันธ์กีฬาซีเกมยืนยันหนักแน่นเลยนะว่าไม่ใช่ความผิดของไทยแต่อย่างใดด้านติมอร์เช็คข้อมูลใหม่ก่อนที่จะทราบว่าลืมคีย์ทีมชื่อทีมตนเองและก็ได้ขอโทษไทยในภายหลังโดยบิ๊กแนทได้เปิดเผยกับสื่อมวลชนบอกว่าช่วงเมื่อคืนตอนตนนั้นก็นอนไม่หลับทั้งคืนเหมือนกันเมื่อทางด้านของประชาชนชาวติมอร์เลสเต้ออกมาเดินขบวนขับไล่โอลิมปิกของตนเองเมื่อทางเจ้าหน้าที่ของประเทศติมอร์เลสเต้หนึ่งในชาติสมาชิกกีฬาซีเกมออกมาโวยประเทศไทยต้องรับผิดชอบทั้งหมดเมื่อ รายชื่อทีมฟุตบอลของติมอร์เลสเต้ไม่มีชื่อทำการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 33 ซึ่งตนได้ยืนยันว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะตกหล่นชื่อเพราะว่าในกระบวนการมีการเช็คกันอย่างละเอียดกับทีมฟุตบอลทุกชาติหลังมีการปิดประกาศการส่งชื่อ Entry Forms by Name เป็นที่เรียบร้อยแล้วมีเพียงแค่ 9 ประเทศเท่านั้นและก็วันที่ 19 ตุลาคมนี้จะมีการจัดสลากแบ่งสายฟุตบอลขึ้นแบ่งเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มละ 3 ชาติเท่านั้นคงจะไม่สามารถมีชื่อทีมติมอร์เลสเต้อยู่ในสารระบบการจับฉลากในครั้งนี้ได้โดยจากการที่ตนได้ชี้แจงกับพนักงานฝั่งเจ้าหน้าที่ติมอร์เลสเต้ก็ทราบทั้งหมดตั้งแต่ช่วงบ่ายทุกอย่างผ่านพ้นไปแล้วจนเวลา 2 ทุ่มกว่าเวลาที่เมืองไทยเมื่อคืนวันที่ 18 ตุลาคมทางมิสเตอร์บรอเลนติโนรองประธานอาวุโสโอลิมปิกของติมอร์เลสเต้ได้เช็คในระบบของตนเองและยืนยันเป็นความผิดพลาดของทางฝั่งเจ้าหน้าที่ที่ลืมคีย์ชื่อทีมบอลเข้ามาในครั้งนี้จากนั้นจึงได้กล่าวขอโทษมาทางตนและก็ขอให้ตนช่วยเปิดระบบให้ได้หรือไม่ซึ่งตนย้ำอีกครั้งนะว่าเป็นไปไม่ได้มันถูกปิดและก็ส่งชื่อทุกชาติเป็นที่เรียบร้อยจะมีทางเดียวคือติมอร์เลสเต้ต้องเข้าเจรจาพูดคุยกับพนักงานของสหพันธ์ฟุตบอลแห่งอาเซียนหรือว่า AFF ว่าจะยินยอมหรือไม่เพราะวันที่ 19 ตุลาคมจะมีการจับฉลากแบ่งสายทั้ง 9 ชาติออกเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มละ 3 ชาติซึ่งหากว่าสหพันธ์ฟุตบอลแห่งอาเซียนและก็สมาคมฟุตบอลทั้ง 9 ชาติยินยอมเราจึงจะสามารถเปิดรับลงชื่อได้เพราะอันนี้มันขึ้นอยู่นอกเหนือจากขอบเขตที่ทางด้านของสหพันธ์กีฬาซีเกมทำได้ นาย เอกชัยสิริวัฒน์ได้กล่าวทิ้งท้ายนะครับโอ้โหเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะฮะก็ไม่น่าจะผิดพลาดถึงขนาดนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่อมิเกลสันมีลุ้นลงตัวจริง 2 นัดติดให้กับเอเวอร์สแบรกในช่วงเย็นนี้โดยนิโคลัสมิเกลสันลุ้นลงตัวจริงต่อเนื่องเป็นเกมที่ 2 ติดต่อกันให้กับเอสฟาวเอเวอร์สแบรกเกมเปิดรังกับพนักของดวนกรอทอยเฟียสในศึกบุนเดสลีกา 2 ของ ฤดูกาลในฤดูกาล 2025 นัดที่ 9 ในช่วงเย็นนี้ซึ่งนิโก้เองเพิ่งจะเสร็จสิ้นภารกิจกับทีมชาติไทยในศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกพบกับไชนีสไทเป 2 แมตช์ระหว่างวันที่ 9 และก็ 14 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยทั้ง2เกมแข้งลูกครึ่งไทยนอร์เวย์วัย 26 ปีรายนี้ลงเล่นครบทั้ง 90 นาทีเต็มส่วนผลงานกับต้นสังกัดเอสฟาวเอเวอร์สแบรกเกมล่าสุดนิโก้ลงเป็น 11 ตัวจริงครั้งแรกก่อนจะปลดล็อกทำแอสซิสต์แรกได้สำเร็จเกมบุกถล่มมันสเตเบิร์กไปถึง 4-0 จากนั้นก็โดนเปลี่ยนตัวออกนาทีที่ 64 หลังมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยก่อนจะกลับมาช่วยทีมชาติได้นั่นเองนะโดยเกมที่จะต้องเจอกับเกรอทอยเฟียสเย็นนี้หากว่านิโก้มีชื่อเป็นตัวจริงก็จะเป็นการลงตัวจริง 2 เกมติดต่อกันเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ที่ย้ายมาก่อนที่จะเปิดซีซั่นนี้สำหรับโปรแกรมของเอสฟาวเอเวอร์สแบรกจะเปิดตารางพบกับเกรอทอยเฟียสในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกา 2 ในฤดูกาล 2025 นัดที่ 9 วันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคมเวลา 18:30 น.ตามเวลาของประเทศไทยนั่นเองนะ และนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 19 ตุลาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ